น้องบิวสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บมาวันนี้เจอกันที่เดอะมอลล์โคราชทีเดียวเลยเนาะ
ครับผม
ไม้สวยๆอันนี้คัดไม้แบบว่าอันนี้จิ๊บจิ๊บนะสำหรับสวนน้องบิวเนี่ยนะ
<laughs>
เอาเราไปไล่ตั้งแต่ต้นแรกเลยไหม
ได้ครับได้
อดชมไอ้นี่ด่างเหลืองเลยอะไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วแล้วราคาดีมากเลยทุกคน เหมือนกันไหมสามต้นเนี่ยเหมือนกันไหมน้องบิว
อันนี้เหมือนกันสามต้นอันนี้ไม่เหมือน
เหมือนกันอันนี้ไม่เหมือนใช่ไหม
อ่ะ
นี่นะราคารวมส่งไหม900 เนี่ย
ราคารวมส่งไหม ขอค่าส่งเหมาเหมา100ได้ไหมครับ
เหมา100ได้
ซื้อกี่ต้นก็ได้
100 เนี่ยถูกนะ
ถูก
ถูกนะ
มันเกินอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมเหมือนผมช่วยจ่ายค่าส่งอยู่แล้วแต่ว่า
อยู่
ขอแบ่งกันจ่ายคนละครึ่งแล้วกัน
แบ่งกันจ่ายนะอ่ะต้นนี้900นะต้นนี้ 900คุยด่างเหลืองไปแล้วเสียดายจัง
ครับ
ต้นนี้อยู่ 1,000 บาท ต้นนี้อยู่ 1,000 บาท อุ้ย 1,000 จะคุ้มกว่านะทุกคนนะ นี่นะฟอร์มนี้นะคะ นี่อ่ะต้นนี้เท่าไหร่
เท่ากันครับ900
900เหมือนกัน
ใช่
อันนี้จะเรียกว่าด่างอะไรอ่ะ
marble ครับ
marble นะ
marble ขาว
ต่างจากต้นอื่นนะ
นะอันเนี้ ยมันจะมีสีเหลืองขึ้นมาด้วย
มีเหลืองด้วย
ใช่
นี่ไงนี่ไงใบใหม่จะชัดเจน ต้นนี้1,200
ใช่นี่พันสองมันจะมีสีเหลืองเม็ดสีเหลืองขึ้นมาเนี่ย
เม็ดสีเหลืองใช่ไหม
ต้องลองตัดอีกรอบนึงว่ามันจะมีเหลืองเข้ามาไหมจะได้เป็นสามสี
ตัดเก่งตัดเก่ง
ใช่
อันนี้ไซส์เล็กๆไซส์เล็กๆแม่เขาสวยนะเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นแม่โชว์ให้ได้ไหมมีรูปเก็บอยู่นะ
ให้โชคไซส์เล็กๆได้ครับได้มีลูกครับมีลูก
เดี๋ยวโชว์แม่ให้ดูนะคะอันนี้ลูกๆของแท้เลยนะทุกคนนะ อันนี้ทุกต้นตั้งแต่ต้นนี้เลยนะคะ
ครับ
690 บาทนะ
650นะครับ
650 บาทเนี่ยเพิ่มราคา650นะอันนี้ต้นแรกต้นที่หนึ่ง
ต่อต้น
ไล่นี้เลยนะต้นที่สองนะคะ อันนี้ต้นที่สาม ต้นที่สี่อุ้ยชมพูสวยต้นนี้ ต้นที่ห้า อันนี้ต้นที่หกนะคะ อันนี้ต้นที่เจ็ด อันนี้มาต้นที่แปด ต้นนี้ต้นที่เก้า อันนี้10จ้า อุ๊ยฟอร์มสวยสีก็สวยอันนี้11นะคะ เห็นไหม ก้านสีชมพูเลย อันนี้12มาตัวนี้13
หยิบขึ้นมาดูได้นะ
นี่นะอันนี้ใบแรกๆก็ยังอยู่นะเนี่ย13งานหัวไม้ชุดนั้นใช่ไหม
ช่วยด้วยกันแล้วครับ
อันนี้14 14ดูสิอุ้ย อันนี้ก็650หรอ
ใช่ครับ
อันนี้14นะคะเนี่ย15สุดท้ายที่ต้นที่16นี่นะครับ ทีนี้ต้นนี้ นะดูป้าย
อยู่นี่ราคา
ไหนราคาอยู่ไหนอ๋อต้นนี้ 1,000 บาท ดำชมพูนะคะก้านยกหน่อยนึงเนาะ อันนี้ 1,000 แล้วต้นนี้ 2,000 บาท
2,000 บาท
ใหญ่เลย โอ้ใบเต็มอ่ะ ใบเก่าๆใบล่างๆยังอยู่นี่
ไฟใหม่สวยมาก
อันนี้ใบใหม่เขาสวยมาก 2,000 บาท ต้นนี้ 850 ว้าว
ไปละ 50
ราคาดีอันนี้ สีขาวอ่ะเขาชอบเอาไปเข้าเนาะ
นี่จริงๆแล้วมันเป็นออร่าครับ
ใช่ไหม
มันเหมือนจะเข้าสีชมพูนิดๆนี่ออกชมพูหน่อยๆ
ราคาดีหลักร้อยทุกคนใหญ่มาก อันนี้ล่ะอันนี้ใบออกจะแหลมๆหน่อยนึงนะ
นี่ 2,000
อันนี้ 2,000 บาทนะคะ ลายเป็นฉลับฉลับเนาะ
ลายฉลับ
บาท มาต้นนี้ 1,500
ในเหลืองพีช
ใช่ไหม
ใช่เหลืองพีช
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
เป็นไม้เหลืองเข้าสีและเหลืองเข้าสี
ครับ
1,500
2,000 บาท
1,500ครับ
ไหนอ๋อ
1,500
1,500ดูสิ
กระถาง8 1,500
โอ้โหชอบเพิ่มราคาให้น้องบิวอยู่เรื่อยเลยเหลืองพีชนะเหลืองพีช
อันนี้ก็ไม้เหลืองเหมือนกัน ไม้เหลืองเลี้ยงยากครับอันไหนเปิดเยอะๆเนี่ย
แล้วที่ไอ้นี้คือว่ามันร้อนนะเนาะใช่ไหมอากาศบ้านเราก็เลยจะตัดใบไปเลยก็อุ้ยสงสารน้องยังคงสภาพแต่สภาพยังดีมากอันนี้ฮาร์ปเลยครับ
ใช่โคราชมันร้อน
สวยสวย
คราวนี้เขาเป็นเหลืองเข้าสีเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม
ใบล่างๆเหลืองพีชเหลืองพีชเหมือนกัน
ต้นไม้สมบูรณ์มากเลยอ่ะใบเดิมอยู่ครบหมดอ่ะ
แต่ใบบนไม่เหลือ <laughs> ออกคนละต้นนี้ได้พอ 1,500 ครับ
1,500 1,500ต้นนี้
อันนี้ไม้ดำเล็ก
มากลุ่มนี้อันนี้ถาดนี้ไม้ดำนะคะเฮ้ยฟอร์มสวยอ่ะ เป็นดำแบบดำสนิทเลยใช่ไหมไม่ด่าง
ดำไม่ด่างครับ
ดำไม่ด่างนะ150 บาทต่อหนึ่งต้น
ใช่
นะคะ อันนี้นะ นี่นะคะ อันนี้150 บาท ถาดนี้จะ550 บาทต่อต้นนะคะ โอ้ยอันนี้ก็คุ้มอันนี้ต้นใหญ่แล้วเนี่ยโตเลย
นี่สวยอันเนี้ย
โอ้ฉลับสวยถ้าชมพูเข้านี่คือเด็ดเลยนะ
ใช่เข้าชมพู
เด็ดเลยนะ นี่นะคะทุกต้นนะคะ550 บาทนะแคปหน้าจอเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แคปหน้าจอ
<laughs>
ให้คุณลูกค้าแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้น้องบิวเลยนะเดี๋ยวเบอร์โทรน้องบิวทิ้งไว้ข้างล่าง
อ๋อครับผม ครับ
ต้นนี้เท่ากันไหมน้องบิวสองต้นนี้เท่ากันนะ
เท่ากันครับมันเต็มครับ
อ๋อต้นนี้ด้วยสองต้นนี้ด้วย โอ้ เนี่ยพี่ฝนชอบทรงเนี้ย มันสูงแต่มันสวยสูงแต่สวยโอเค550นะคะกลุ่มนี้เลยนะกลุ่มนี้เลยนะ มาต้นนี้ค่ะ
อันนี้ไม้ตอ
โอ้ยฟอร์มสวยเอาแล้วกี่ยอด
สองต้น สองต้นไม้ตอสองยอด
โอ้ยสองยอดนะคะแล้วสีสวยมากเลย โอ้ยฟังราคาสิน้องบิวฟังราคาสิ
ต้นนี้30,000ครับ
โอ้โหมีชื่อไหม
ไม่มีครับแต่ว่า
ไม่มีนะ
ไม้สวนใหญ่แล้วกัน
การันตีให้
<laughs> ไม้สวนอาจารย์ผมเอง
ฝนการันตีให้เลยนะ นี่นะไม้ตอเขาไม่ค่อยขายกันนะจริงๆนะเขาแง่เนาะ
ใช่ อันเนี้ย ตอของต้นนี้
นี่ค่ะ นี่นะ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้คือยอดเขา
ใช่ อันนี้ยอดเขา
เป็นยอดเขา
สี drop ไปเลยโดนตัดสี drop ไปเลย
เนาะ
ใช่
กลับกลายเป็นตอสวยนี่ยังคงเหลือยังเหลืออยู่
ใช่ ใช่
นี่
ดำม่วงครับ
ตำม่วงแน่ๆ
สี สวยดำม่วง
เว้ย
อาจารย์คัดให้อันเนี้ย
แต่ยอดใหม่มาแล้วนะ
ใช่ มีดอกพร้อมใบผสม
เท่าไหร่ยอดนี้
25,000
25,000งานยอด25,000งานตอนะคะมี2ตอ30,000เนี่ยสีชัดๆจัดๆกันไปเลยนะคะ
อันนี้ชมพู
อันนี้ชมพู
ความสวย
ใบกว้างด้วยใบกว้างด้วย
ใบกว้างความสวย ดูทรงก่อน
โอ้ยทรงอย่างงาม
อันนี้20,000
20,000ค่ะด่างทุกใบนะครับ นี่นะ น้องบิวการันตี โอ้โห น้องบิว เนี่ย ละลายกันไปเลยแดดหน้าเนี้ยพี่ฝนนะละลาย
<laughs>
สวยละลาย ดูสิ โอ
อัน้นี้
ดูสิ นี่นะ
50,000 บาท
โอ้โห
อันนี้ไม้หน่อ
สุด
ชื่อเขาชื่อทรัพย์สุวรรณ
นั่นไงต้องมีชื่อแหละ
แม่เขาอะได้รางวัลแล้วเจ้าของเขาก็ยกยอดทำจำนวน
อ่ะฮะ
มีแค่ เจ้าของเก่าแล้วก็ผมแค่2 สวน
อ่ะฮะ
มี ปีที่แล้วอ่ะมีแค่ 4 ต้น
ค่ะ โอ้โห
อยู่กับผมต้นหนึ่งอยู่กับอาจารย์ 3 ต้น
อะไรนะ ทรัพย์สุวรรณ
ใช่
นะมีน้อยมีน้อย แล้วก็กว่าจะโตขึ้นมาได้โตช้าอีกเนาะ
ครับ
สีเขาจัด
ตัวนี้ ดำแดงลายแฉลบ
ดำแดงลายแฉลบ
ถ้าอากาศเย็นน่ะสวยกว่านี้
โน
ใช่โคราชไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
ร้อนเกิน
จะย้ายก็ไม่ทัน
<laughs>
นี่นะคะ ใบใหม่ยิ่งแจ่มเลย
ใช่
นี่ราคาน้อง
ใช่ครับ15,000
10,000 บาทนะ
อ๋อ10,000 บาท
<laughs> นี่ค่ะ โอ้ยฟอร์มเขาก็สวยด้วยแหละ
ใช่
ก็ใบเสียก็ตามสภาพเลยสภาพอากาศนะทุกคนนะ
ครับ อันนี้
เนี่ยทีเด็ดทีเด็ด
ไม้ตอเนี่ยตอเขายังอยู่เนี่ยตอ
ต่อ
อันนี้หน่อ
น่าจะมีอีกสักต้นตรงนี้นะ
ครับน่าจะประมาณนั้นใช่
ไม่ได้
อันนี้ตัวแท้พาร่ำรวยเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยนะคะดูสีกันชัดๆจัดๆนี่ ไม่ได้ชมดมกลิ่นก็ยังดี
<laughs> กระถางนี้ขาย30,000 บาทครับ
30,000 บาทนะคะพาร่ำรวยนะจ๊ะ
ใช่พาร่ำรวยเบอร์หนึ่งตัวแท้
เบอร์หนึ่งตัวแท้
อันนี้ยอดเขาเลย
น้องบิวการันตี
ครับ อันนี้ยอดเขา
อันนี้ยอดเขาเห็นไหมทีนี้
อันนี้ยอดไม่ได้ขายเอามาขายต่อ
<laughs> อันนี้สถานะโชว์นะทุกคนนะ
ใช่นี่ผสมแล้ว
ผสมแล้วเรียบร้อยอ๋อก็เนี่ย
ก็เลยไม่ได้ขาย
นี่แหละเป็นผลพี่ผมก็ไม่ขายเหมือนกัน โอ้ยยังคงความงามอ่ะ ไม่มีอะไรมาโค่นเขาลงเลยจริงๆเนี่ย โอ้โห
อันนี้ไม้เอามาโชว์เหมือนกัน
อันนี้ก็โชว์นะ
ใช่อันนี้เอาไว้ทำ พ่อสีของที่สวน
อ๋ออันนี้เป็นพ่อสี
อันเนี้ยเขาโตที่โคราช
ใช่ไหม
ใช่แล้วมันแดงที่โคราชแดงที่อากาศปกติที่โคราชก็คือ
แต่สวยดูสิ อ๋อ
35-40 องศา
ค่อยได้แดง
ก็ยังแดงอยู่
อ๋อ แล้วยอดใหม่เขาก็แบบด่างแบบเสถียรน่ะ
ก็เลยจะเอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ของ
แล้วไอ้ตัวนี้มีชื่อไหมครับ
โชคที่โคราช ถ้าผมจะตั้งเองผมตั้งว่าสีเมืองย่า
สีเมืองย่าโอ้โห
ใช่สีที่แปลว่ามงคล
สีสอสารานะโอ้โห
ใช่ สีเมืองย่า
เลิศ
นั้นเมล็ดผมมีคนเดียว <laughs> เอาไว้ทำแม่พันธุ์
อ่า น้องบิวเนี่ยไม่ธรรมดา อันนี้เลยไหม
อันนี้กระถางละ900อันนี้เสน่ห์จันหอมป่าด่างประกายทอง
อ่ะ อันนี้ก็ โอ้โหเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นชื่อไว้ให้นะเสน่ห์จันหอมป่าด่างประกายทองนะทุกคน
ครับ ใช่ <laughs>
มี2ต้น900 บาทอุ้ยราคาดีราคาดีมาก
บุตรเหลือง
บุตรเหลือง
3,800
อุ้ยไซส์นี้แบบว่าคุ้มนะ คุ้มนะไซส์ใหญ่นะ
ด่างทุกใบฮะ
แล้วด่างเสถียรด้วยเนาะนี่ ด่างทุกใบนะคะ
จะมีใบนี้นะ
อันนี้ออกพีชเนาะใช่ไหมเลมอนเขาเรียกอะไรอ๋อเลมอนพีชใช่ไหม
เลมอนพีช แต่ว่าอยู่ข้างนอกก็จะไม่ค่อยพีช อยู่ธรรมชาติ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงไฟก็จะพีช
อันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะคะไม่แวบนะเนาะ
มาจากอีแวบแหละครับแต่ว่าเลี้ยง
มาจากแวบแต่ว่า
ที่ธรรมชาติแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเกิดที่ผมเลี้ยงที่ธรรมชาติ
อยู่ตัวแล้วอยู่ตัวแล้วใช่ไหม
นี่มาจากอีแวบเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้เกิดที่ผม
<laughs> อ๋อเนี่ยใบใหม่เห็นนะ
เนี่ยธรรมชาติอยู่นี่
โอเค
เนี่ยเขาก็เป็นพีชมาก่อน
เออเฮ้ยน้องบิว
อากาศเย็นอาจจะพีชครับแต่ว่าอากาศร้อนคงไม่ไหว
เชื้อสายเขามีแน่นอนดูก้านเขาสิ เออใช่ไหมล่ะ ก้านสวยเลยก้านอ่ะชมพูแบบดูสิ
กระถางนี้7,200
7,200เมื่อก่อนหลักหมื่นนะราคาดีอะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็
ตอนนี้ก็สถานะ
โชว์ เอาไว้ทำแม่พันธุ์
โชว์อยู่แล้วตอนนี้โชว์อยู่แล้ว
ไอ้ลูกรอบพิมพ์สยาม
นี่นะคะลูกทับทิมสยามนะแบบจัดจ้านในย่านนี้ ถ้ามีใครอยากได้ไม่ขายจริงเหรอ
มัน
ยิ้มอ่อน
ต้อง รอหน่อเขาได้ไหมครับ
อ๋อได้
ทำหน่อเขาไม่อยู่
อันนี้ลูกทับทิมสยามนะคะเชิญชมกันไปก่อนเนาะใบใหม่เขาดูสิ โหชีวิต
อันนี้ยังไม่ได้ผสมเลยยังไม่ได้ดอกเขาเลย
พี่ฝนใช้คำว่าโอ้โหได้เปลืองมากเลยตอนนี้ สวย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  นี่นะคะ น้องกุ้งน้องกุ้ง
ต่อไปกุ้งด่างกระถาง 8ทั้งหมดเนี้ยกระถางละ650
จ้ะ กระถางละ650
ใช่
โอ้น้องบิวผลิตเก่งมากเลยอ่ะ650มีอยู่ทั้งหมด4 กระถางนะคะ
4 5 กระถางรวม
5กระถางทั้งตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้เขาไม่ได้เผือกนะแต่เขาสีเขาออกเลมอนใช่ไหม
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเขียวปนเลย ก็ลุ้นกันต่อไป
ใช่ ใช่
ได้
เลี้ยงยากถ้าแบบนี้เลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
แนะนำให้เป็นลายๆดีกว่า
น้องบิวบอกแล้วแนะนำอย่างนี้อย่างนี้
แนะนำ แกงทางนู้นดีกว่า
เอาวากิวแบบนี้ดีกว่าหรือไม่ก็นี่เนาะอย่างนี้เนาะปลอดภัย
ใช่ อย่างนี้ปลอดภัยกว่าสำหรับ
กุ้งบ้านนี้สวย
เลี้ยงธรรมชาติแบบนี้ปลอดภัยกว่า
ราคาดีเดี๋ยวพี่ฝนทิ้งเบอร์โทรน้องบิวไปข้างล่างแล้วก็ติดต่อน้องได้เลย
ครับ ได้ครับ
add ไลน์ได้ไหมเบอร์นี้
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวคุยกันท้ายไลฟ์อีกทีเนาะแล้วก็จะมีมินิมินิ
ครับผม ใช่อันนี้กุ้ง
โอ้ยน่ารักอ่ะ ที่เพิ่งไปซื้อมา200อ่ะได้ใบแบบยังไม่ฉีกเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูสิสภาพ น้องบิว ลูกค้าถามหาไง
อันนี้กระถาง5 นิ้ว250
ดูสิ
มี4กระถาง
อุ้ย250ค่ะอุ้ยใบนี้น่ารักจังเลย ลายดีด้วย โอ้โหตอนนี้จับต้องได้แล้วนะคะราคาไม้บ้านเราเนาะ
ครับ ซื้อเลี้ยงได้สบายๆ
ใช่ ชิลเลย
อันนี้เอาโบ
ฝั่งนี้จะเป็นน้องโบน้องโบ
เอาอันใหญ่ก่อนเลยเอาเล็กก่อน
ใหญ่ก่อนเลย ฟอร์มนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใบเท่าไหร่ครับ
ครับ 1,500ครับ
1,500ขึ้นหลักได้แล้ว
ใช่
ใช่ขึ้นหลักโชว์ร้านกาแฟมุมใช่ไหม
ข้อสวย ข้อสวยใครเอาไปตัดก็ได้
มุมกาแฟ โอ้โห
ข้อลายดี ใบด่างทุกใบ
ด่าง ไปถึงรากเลยไหมเนี่ย
<laughs>
ถ้าจะด่างขนาดเนี้ย
ลายฟอร์ม
โอ้โหงานคัดฟอร์มเลยนะ
นี่มีใบนี้ใบหนึ่งนะครับ
แล้วฟอร์มออกแล้วนะมีรูอยู่ตรงกลางเนี่ยเนาะ
รอขึ้นหลักอย่างเดียว
สวยสวย 1,500นะคะไปใส่หลักได้เลยนะ
นี่ 1,500 เอาไปไซส์กลาง
ไซส์กลางนะนี่จ้ะ 1,000 บาท
ครับผม
โอเค
มีสองต้น
มีสองต้นนะคะ 1,000 บาทมีสองต้นนะ
ต่อไปวางข้อ
นี่ต้นนี้550 ไหม550สองต้นเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ สองต้นเหมือนกัน
นี่นะคะเลือกฟอร์มได้เลย น่ารักตะมุตะมิวได้มาหลายไซส์
ต่อไปสตอชิก
สตอเช็ค
มีสองกระถางกระถางเล็ก กับกระถางใหญ่
นี่นะสตอเช็คไม้ในตำนานเลยนะ
ไม้สวยนะครับ
ใช่
150ไม้สวย
ดูหน้าคนค่ะ
ใช่สวยสวย
150 พี่
เนี่ยก้านแดงๆใบเหลืองๆสลับเขียวมีทั้งสามสีในต้นเดียว
ทุกคนต้องจับต้องแล้วนะ 150 บาทนะ
ใช่ 150อันนี้200
ค่ะ200เนี่ย
กระถางใหญ่200
ฟอร์มนี้นะคะ เลิศ ระหว่างนี้เราก็ฟังเพลงไปด้วยกันนะคะ
ทุกคนจะได้จำได้
เอาให้จำได้ กลุ่มนี้จะเป็นอะไรคือกวักมรกตกระถางกลางนะ
บอกมรกตด่าง ด่าง
อันนี้150 บาท
150ครับ นี่กวักโบราณ
อันนี้อะไรคือ
กวักโบราณ
โบราณ
ใช่โบราณ
ก้านด่างก้านด่างก้านดำเลยเหรอ
ก้านดำ ก้านดำ
หายากนะเนี่ย
มันจะมีตัวสีเขียวกับสีดำสีดำเหมือนเขาเรียกว่าเท้าไดโนเสาร์หรือตีนไดโนเสาร์เนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ก้านเป็นสีดำ
วิไม้หายากนะเนี่ยน้องบิวตัวเนี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม โอ้200 บาท
มี
200 บาทมีสองต้น
สองกระถาง
แล้วลอยวางใบเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เก่งอ่ะ
จากใบนะครับ
ใช่ไหม
ใช่จากใบนี้
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
ประกายดาว
ประกาย
ตัวละ50
50 บาทประกายดาว50 บาทจ้า อันนี้ ทั้งหมดมี3ต้นนะคะ
สามต้น
เนี่ย3ต้น3ต้น
ไปไหนต่อ
อันนี้
อันนี้เจดซาติน
อ๋อ
150 บาท
150 150มีสองต้น150
มีสองต้น
บาทนะคะเจ็ดซาติ อันนี้
นี่ตีตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกด่างด้วย
ด่าง ยาวๆเลย
สุดอ่ะ
กระถางละ80
80ทุกกระถาง
ใช่
ทั้งหมดมี5กระถางนะคะตีนตุ๊กแกด่างนะ
ใช่ครับ นี่ก็ด่างด่างเยอะ
ให้สินค้าหายากนะเนี่ย
ไม้ป่าไทยครับ
นะ80มาน้อง
เบอร์มาร์ค
เบอร์ไปมา
50 บาท
50 บาทนี่ มีทั้งหมด4กระถางนะ นี่นะ4กระถางครับ ถูก Enjoy แบบยักษ์แต่ใบใหญ่ใช่ไหม
ใช่
650 บาท นี่นะเป็นงาช้างเนาะเรียกอีกทีว่างาช้าง
ใช่ ภูงาช้าง
พลูงาช้างใช่ไหม
ภูด่างงาช้าง
อ๋อขึ้นหลักแล้วตัวนี้ 1,000 บาทนะคะ ไปพร้อมหลักเลย
ไปพร้อมหลัก
ไปพร้อมหลักนะ แล้วก็ต้นนี้ 650ใหญ่จริงสวยด้วย แล้วมันออกมาเบิ้ลเนาะสีมันเนาะ อันนี้น้องเดลี
เดลีด่าง
เดลีด่างขาวนะ
ต้นละ50 บาท
ต้นละ50 บาท นี่นะคะ50 บาทนะคะอุ้ยสวยสวย
ไม้ฟอกอากาศ
อันดับหนึ่งแล้วนะเดลีเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะพี่ฝนดูอ่ะ
<laughs> อ๋อ อันนี้
นี่ไงนี่ไง
เป็นเขาเรียกเพชรก้านแดง
เพชรก้านแดง
ใช่คือเพชรเจ็ดสีแต่ว่าก้านเป็นสีชมพู
อ่าฮะ
ก้านเขาจะมีลายสีชมพู
นี่ไง
นี่ก้านลายสีชมพู
หายากนะเนี่ย
ยิ่งโตยิ่งเปิดเป็นสีเหลืองยิ่งไม้สมบูรณ์ยิ่งกัดสี
อ๋อ
แล้วใบเขาไม่ได้ห่อเข้าแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือนเนี่ยทรงแบบเหมือนใบเหมือนบอลกระดาษ
อ๋อขายไหม
ใช่ ใบกลางออกอย่างนี้
แต่ก็เป็นสายพันธุ์ของอะโล
ใช่ครับ
อะโลใช่ไหม
แล้วบาเซีย เดี๋ยว
1,600
มีรูปต้นแม่ให้ดู
เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้โอเค นี่นะคะ อันนี้ 1,600 นะ1,600ต้นเล็กมี
ต้นใหญ่ 1,600 ต้นเล็ก 600
600อันนี้
ยิ่งโตยิ่งกัดสีนะครับ
ก็คือเขายังไม่ได้ฟอร์มเฉยๆเนาะ
ใช่ตอนเล็กๆอ่ะเขาก็ไม่มีสีก็เป็นแบบนี้แหละ
อุ้ยสวยสวยสวยดูตอนแรกคิดว่าเพชรเจ็ดสี
ใช่ครับเพชรเจ็ดสีแต่ว่าเป็นตัวที่ก้านสีชมพู
แต่มันใช่ แต่เป็นการชมพูที่หายากกว่าใช่ไหม
ทรงมันสวยกว่าผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าผมไม่เล่นเพชรเจ็ดสีตัวอื่นเล่นตัวนี้
เนาะ จันเงิน
จันเงิน 50 บาท
50 บาท สวยมาก เอ้ย งามงามงาม50 บาทมี2ต้นนะ
ครับ
โอเคครับ